แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายก็ทำให้ประชาชนที่อยู่บนอาคารสูงในเขตกรุงเทพมหานคร รับรู้ได้อย่างชัดเจนหลายอาคารนะคะ จึงเกิดการตั้งคำถามตามมาถึงมาตรการเตรียมพร้อมสำหรับสำหรับการรับมือกับอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
หลากหลายความเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์ สะท้อนให้เห็นความตื่นตัวของประชาชนในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่ ที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย เนื่องจากอยู่ในบริเวณอาคารสูงขณะเกิดเหตุ รองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายอาหารโรงแรมใบหยกสกายเล่าว่า ขณะเกิดเหตุกำลังเดินตรวจร้านอาหารบนตึกใบหยกสกาย ซึ่งมีลูกค้ามาใช้บริการมากเป็นปกติ รับรู้แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้เล็กน้อย
ในความรู้สึกของผมและทีมงานก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็มีโคมไฟสั่นไหวอยู่ แต่ลูกค้านี่ก็แทบแทบไม่รู้
แม้หลายฝ่ายจะกังวลว่าตึกที่สูงที่สุดในประเทศจะได้รับความเสียหาย แต่แท้จริงแล้วการก่อสร้างตึกที่ยิ่งสูง ยิ่งต้องมีการออกแบบโครงสร้างให้สามารถป้องกันความเสียหายได้มากขึ้นกว่าที่กฎหมายควบคุมหลายเท่าตัว
คือโครงสร้างเราเนี่ยทั้งเสาเข็มทั้งโครงสร้างตึกขึ้นมาเสาอะไรทั้งหมดเนี่ยรองรับแผ่นดินไหวอยู่แล้วโดยเฉพาะตึกเราเนี่ยก็คือ ทางวิศวกรบอกว่าต้องเกิดแผ่นดินไหวที่ center คือจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเจ็ดริกเตอร์
หลังเกิดแผ่นดินไหว ทางตึกใบหยกสกายไม่พบว่ากระจกรอบตึกมีรอยร้าว เพราะกระจกเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดในตึก จากข้อมูลของกรมโยธาธิการพบว่ามีอาคารสูงที่จำเป็นต้องดำเนินการตรวจสอบความแข็งแรงทั้งประเทศมากถึง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด แห่ง ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุชัดเจนว่ามีพื้นที่เฝ้าระวังเหตุแผ่นดินไหว สาม จุดหลักในประเทศไทยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อาคารที่มีความสูงกว่า สิบห้า เมตร หรือ ห้า ชั้น จะต้องสามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้มากถึง ห้า ริกเตอร์ ดังนั้น อาคารสูงกว่า ยี่สิบสาม เมตร หรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร จะต้องมีโครงสร้างของอาคารที่สามารถรับแรงสั่นสะเทือน ที่เกิดจากแผ่นดินไหวได้มากกว่า ห้า ริกเตอร์ขึ้นไป